大家好 สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับโบลาวซื่อค่ะ เอ๊ะเด็กๆ คะวันนี้นะคะ ก่อนที่เราจะเริ่มเรียนกันนะคะ เรามานับเลขภาษาจีนกันก่อนดีกว่าค่ะเด็กๆ พร้อมหรือยังคะ เอามือขึ้นมาเลยค่ะ กำไว้นะคะ พร้อมนะคะ 一二三四五六七八九十 เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ เด็กๆ พร้อมแล้วใช่ไหมคะ เด็กๆ คะ สัปดาห์ที่แล้วเราเรียนเรื่องอะไรคะ สัตว์เลี้ยงใช่ไหม สัตว์เลี้ยงมีหลายชนิดใช่ไหมคะ แต่วันนี้เนี่ยบัวละซือนะคะจะพาเด็กๆ มาเที่ยวในป่า เพราะเราจะมาเรียนรู้เรื่องสัตว์ป่านั่นเองค่ะ สัตว์ป่าเนี่ยมีเยอะมากๆเลย วันนี้เหล่าซือเลือกมาให้แค่ 6 คำเท่านั้นนะคะ เด็กๆ คะ เรามาดูคำแรกกันเลยค่ะ คำแรกนะคะ เป็นสัตว์ป่าที่มีความดุร้าย อะไรนะเด็กๆ เก่งมากค่ะ เสือนั่นเอง เสือภาษาจีนเราจะพูดว่าเหลาหู เหลาหู อีกครั้งหนึ่งนะคะเด็กๆ เหลาหู แปลว่า เสือค่ะ เด็กๆ อย่าลืมพูดตามเหล่าซือด้วยนะคะ ต่อไปนะคะ สัตว์ป่าตัวที่สอง โอ้โห เป็นเจ้าป่าค่ะเด็กๆ ตัวอะไรคะคำรามเสียงดังลั่นป่าเลย ตัวอะไรคะเด็กๆ คะ เอาเด็กๆ คิดหน่อยคิดหน่อย เก่งมากค่ะ นั่นก็คือ สิงโตนั่นเองค่ะเด็กๆ สิงโตนะคะ เราจะเรียกว่าซื่อจื่อ ซื่อจื่อ อีกครั้งหนึ่งนะคะ ซื่อจื่อแปลว่า สิงโตค่ะ ผ่านมาสองคำแล้วนะเด็กๆ คะจำได้หรือยังคะ และพูดตามเหล่าซื้อหรือยังคะเนี่ย ต่อไปนะคะ สัตว์อย่างที่สาม โอ้โห เด็กๆ คะเป็นลายขาวสลับดำนี่เห็นไหมคล้ายๆ ชุดของเราซื้อเลยแบบนี้ อ๋อ เด็กๆ คิดว่าคือสัตว์อะไรคะ เอ๊คิดออกไหมนะ เก่งมากค่ะ นั่นก็คือม้าลายนั่นเองค่ะเด็กๆ โอ้โห ม้าลายนะคะ มีชื่อเป็นภาษาจีนว่า ปันหมา ปันหมา อีกครั้งหนึ่งนะคะ ปันหมา แปลว่าม้าลายค่ะ เด็กๆพูดตามเราซื้อหรือยังคะเนี่ย ต่อไปนะคะ สัตว์ตัวที่สี่มาทายกันเลยค่ะ ตัวนี้นะคะ มีลักษณะ อ้วน ตัวใหญ่ แล้วก็มีงวง โอ้ เด็กๆน่าจะเคยเห็นนะคะ อะไรคะเด็กๆ ถูกต้องค่ะ นั่นก็คือช้างนั่นเองค่ะ ช้างมีลักษณะตัวใหญ่ใช่ไหมคะ มีชื่อภาษาจีนว่าต้าเซี่ยง ต้าเซี่ยง อีกครั้งหนึ่งนะคะ ต้าเซี่ยง แปลว่า ช้างค่ะ โอ้โห กี่คำแล้วคะ 4 แล้วเนาะ เด็กๆคะ 4 คำแล้วนะคะ ต่อไปคำที่ 5 แล้ว สัตว์ชนิดใดเอ่ย มีคอยาวมากเลย โอ้ คอของมันยาว ขาของมันก็ยาว ตัวสีเหลืองๆค่ะเด็กๆคะ เด็กๆคิดออกไหมนะ เจ้าตัวนี้ชื่อว่าอะไร เก่งมากค่ะ เจ้าตัวนี้ก็คือเจ้ายีราฟนั่นเองค่ะเด็กๆ ยีราฟมีชื่อว่าฉางจิ่งลู่ ฉางจิ่งลู่ อีกครั้งหนึ่งนะคะ ฉางจิ่งลู่ แปลว่า ยีราฟค่ะ และสัตว์ตัวสุดท้ายวันนี้ที่เราเสื้อมาฝากอุ้ยมันน่ากลัวมากเลยค่ะ มันเลื้อย แล้วมันก็มีพิษร้ายด้วยโอ้ มันมีพิษแล้วก็มันก็ทำอย่างนี้ มันจะฉก มันคือตัวอะไรคะเด็กๆ คิดออกไหมนะ เก่งมากค่ะ ก็คืองูนั่นเองค่ะเด็กๆ น่ากลัวใช่ไหมล่ะคะ งูมีชื่อว่าเสือ เสือ อีกครั้งหนึ่งนะคะ เสือแปลว่า งูค่ะอ๋อเด็กๆ วันนี้นะคะโบเราซื้อนำคำศัพท์มาฝากเด็กๆตั้ง6คำ เด็กๆจำกันได้หรือเปล่าคะ มีอะไรกันบ้างคะ ถ้าเด็กๆยังจำไม่ได้ ให้กลับไปทบทวนคำศัพท์ด้วยนะคะ แล้วถ้าเด็กๆอยากเจอสัตว์พวกนี้ต้องทำยังไงคะเด็กๆคะ ไปสวนสัตว์ใช่ไหมคะ แต่เด็กๆต้องระวังตัวด้วยนะ เพราะสัตว์พวกนี้บางตัวมีความดุร้ายนะคะ แล้วเจอกับเหล่าซือได้ใหม่ในคลิปหน้านะคะเด็กๆสำหรับวันนี้โบเหล่าซือต้องลาไปก่อนใจเจี ยน